โอเคครับ คลิปลับ <laughs> คลิปลับนี้จำเป็นต้องต้องทำเป็นคลิปลับนะครับว่าผมเอาหนังสือที่ชื่อว่า Introduction to Evolutionary Computing นะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ย ค่อนข้าง เขียนได้ดีนะฮะในบทแรกๆอ่ะแบบเขียนดีมากเลยนะครับ เขียนดีมากๆเลย เพราะว่า เขาค่อนข้าง overview งานที่มันเกิดขึ้นในงานวิจัยจริง ๆ นะครับ ที่ที่ที่ผมทำด้วยอ่ะคือผมทำแล้วผมรู้สึกเฮ้ยถ้าเราได้อ่านเล่มนี้มันคงจะดีนะอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ ก็ค่อยๆ ปรับปรุงอัลกอริทึมมาเรื่อยๆเนาะ เอ่อที่เขาโฟกัสก็จะโฟกัสที่เอ่อ evolution computing เนี่ยนะครับ จริงๆมันก็มีชื่อที่มันใกล้เคียงกันหลายตัวนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า ว่ามันทำยังไงเนาะ ทีนี้ มันจะลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเขาจะเอาบทที่ชื่อว่า problem to be solved เนี่ยขึ้นมาเป็นบทแรก ซึ่งของเราจะเป็นบทที่สอง สัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะพูดเรื่องเอ่อเรื่องของ problem to be solved นะ ก็คือเรื่องของปัญหา optimization นั่นแหละ แต่ว่าเขาเริ่มขึ้นมาก่อน ซึ่งซึ่งผมคิดว่าดีครับ ดีขึ้นเอาขึ้นมาก่อนอ่ะถูกแล้วนะครับ เพราะเราต้องรู้จักปัญหาก่อน โอเคไหม พอมีปัญหาแล้วเราจะค่อยนึกว่าเอ้ยเราจะเอาอะไรมา solve ปัญหาวะก็คือ อี ซี อี ซี ที่เราเรียนไปเมื่อกี้สามารถ solve ปัญหาได้ครับ โอเคนะฮะ basic มันก็ไม่ basic นะจริงๆมาอ่านมันก็แบบโอ้โห เหนื่อยเหนื่อยอะเอาแค่เหนื่อยแล้วกันนะแต่อยากอยากให้คุณเห็นเฉยๆครับ เห็นภาพรวมมันนะ ก็คือในบทบทหนึ่งเนี่ยดีมากครับ บทหนึ่งเขาบอกว่า problem to solve เขาเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยปัญหาในโลกใบเนี้ย มันมีเยอะมากเลยนะ ที่คุณสามารถที่จะเอามาแก้ได้ โดยใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ครับ discrete อะไร linear อะไรพวกเนี้ย linear programming programming อะไรที่พวกคุณเรียนกันเน่าๆมาน่ะ นะครับ งงๆไม่รู้เรียนไปทำไมอ่ะ มันก็แก้ปัญหาได้ครับ แต่แต่คือมันมีบางปัญหาเว้ย ที่มันต้องใช้ไอเดียที่เจ๋งระดับหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับซึ่งใน อี ซี เนี่ยก็มีหลาย ๆ ปัญหาที่สามารถแก้ได้นะครับ ที่ อย่างพวก linear มันทำไม่ได้นะฮะ ปัญหาทาง เขาเรียกอะไร puzzle อะไรเงี้ยเออมันก็มีนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่า เขาว่าปัญหาเนี่ยมันมีอยู่กี่แบบ นะครับ เขาแบ่งเป็นสามแบบ เจ๋งมาก ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ผมจบปอเอกมาผมยังไม่รู้เลยว่ามันแบ่งกี่แบบ จนผมอ่านเออมันแบ่งสามแบบนี่หว่านะครับ ก็คือมันแบ่งเป็นสามตัวครับ คือหนึ่ง มีปัญหาที่เรียกว่า optimization นี่คือปัญหาที่เหมาะสมที่สุด อันนี้ก็คือสายผมนะ optimization นะ แล้วในคาบนี้ก็ก็จะพูดถึงเรื่อง optimization นะฮะ แต่มันมีปัญหาอีกสองแบบครับ ชื่อว่า modeling ปัญหาที่แก้ปัญหาด้วยการ modeling นะครับ กับปัญหาที่แก้ปัญหาด้วยการ simulation อ่า ซึ่ง อี ซี สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับ โอ้มันมันวิเศษระดับหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่ามันวิเศษระดับหนึ่งครับ ซึ่งในโดเมนปัญหาพวกเนี้ยนะครับ มันจะถูก define ดังต่อไปนี้ อันนี้ดีมากเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างเช่นปัญหา optimization นะฮะ โมเดลมันจะได้มาอย่างนี้ โมเดลมันดีมากครับ นี่ มี input นะฮะ ต้องการ output นะครับ input คืออะไรไม่รู้เว้ย แต่รู้ว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไร ก็คือค่าที่ดีที่สุดอะถามว่าเราควรจะเอา input อะไรมานะครับ อันนี้เรียกปัญหาแบบ optimization ครับ คือรู้คำตอบว่าต้องการอะไร ค่อยไปหาครับว่า input คืออะไร เออ นี่คือ optimization ครับ input ที่ดีที่สุดคืออะไร อย่างเช่นเมื่อกี้ ต้องการให้คนวิ่งถึง หกร้อย เมตรอ่ะ ขอให้มีสักคนน่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครอ่ะ อ่า เนี่ย นี่คือปัญหา optimization ครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้รูปแบบหรือโมเดลนะครับ ที่ที่เราเอามาใช้ก็คือสิ่งนี้แหละ ที่เราจะเอามาอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ในการที่เราจะมาคำนวณ เพื่อที่จะได้มาซึ่ง input นะครับ แปลกไหมปกติของเราคืออะไรฮะ มี input สองตัวต้องการอะไร ต้องการคำตอบ ผมถามหน่อยว่า ปัญหาแบบไหนน่าสนใจกว่ากัน มี input สองตัวต้องการว่าคำตอบคืออะไร กับมีคำตอบอยู่แล้ว อยากรู้ว่า input คืออะไร อ่าให้เราลองมาคิดนะครับ optimization คือหาหาคำหาว่า input อ่ะมันคืออะไรนะครับ ที่จะนำไปสู่คำตอบที่ดีที่สุด หรือเกือบจะดีที่สุด ต้องพูดว่ามันมันอาจจะไม่มีคำตอบที่ดีที่สุด มันมีคำตอบที่เกือบจะดีที่สุดนะครับ อีกตัวหนึ่งฮะ modeling ครับ modeling คือการ อยากจะรู้ว่าระบบมันทำงานยังไง modeling นะครับ ระบบจะทำงานยังไง ควรจะใช้อะไรบ้างนะฮะเขาเรียกว่า modeling อย่างเช่น คุณอยากทำโรงงานน่ะแต่โรงงานไหนจะดีที่สุดเรียก modeling นะครับ ก็คือรู้ว่า input มีอะไรบ้าง สินค้าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ จะผลิตอะไรฮะ แต่ตรงกลางคือแล้วจะใช้ modeling อะไรผลิตล่ะเข้าใจไหมเข้าใจปัญหา modeling ไหมครับ จริงๆ มันก็จะบอกว่ามัน modeling ทำให้มันดีขึ้นทำให้มันเร็วขึ้นทำให้มันถูกต้องมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่เรียกปัญหา modeling อีกตัวหนึ่งครับ ปัญหา simulation ครับ simulation ก็คือ รู้ว่า input คืออะไร รู้ว่าเอาว่าทำยังไงด้วยนะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เราต้องการเห็นอะไรครับ เห็นคำตอบเห็น output เนี่ยเรียกว่า simulation นะฮะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเงี้ย เราต้องแสดงเราต้องจำลองสองมาให้ได้ว่าสองมันหน้าตายังไงนะครับ แต่ปัญหามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งไงปัญหาอย่างเช่น ผมบอกว่า ถ้าวันนี้มีนักศึกษามาชุมนุม ที่นี่ ให้คุณ simulation นี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีการโยนของใส่กันไหม simulation ให้ดูหน่อยสิ เข้าใจไหม หรือ ถ้าฝนตกหนักเนี่ย ถามว่าตรงไหนมันจะน้ำท่วมบ้างในสารคามไงเนี่ยเขาเรียก simulation นะครับ ก็สามโดเมนนี้ก็ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์แบบ real world application ระดับหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ เราไม่ได้เก่งขนาดที่จะไปแก้ปัญหาได้ทุกทุกอย่างในโลกนะครับ งั้นเราเอาเอาอันที่ง่ายที่สุด มันก็ไม่ง่ายสุดหรอกจริงๆมันก็ยากนะฮะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ เป็น basic ที่เราควรจะรู้ก็คือปัญหาที่ชื่อว่านี่ฮะนักศึกษาชื่อว่าอะไรครับ เอ่อ search problem นะฮะหมายความว่าการค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดอะ search นะครับ ก็คือมันมีตำแหน่ง มันมีสมมติว่ามันมีที่ดินมาหนึ่งที่ดินอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า search space นะครับ ให้หาสิ่งที่ที่สุดในที่ดินผืนนั้นนะฮะว่า ตำแหน่งไหน มีดินที่ดีที่สุดสมมติ อ่านี่เขาเรียกว่า search space นะครับว่าที่ดินไร่หนึ่งเนี่ย คือ search space แต่เราจะไป search อะไร search บอกว่าดินตรงไหนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดอย่างเงี้ยฮะอันนี้เขาเรียกว่าการ search นะครับ ตัวหนึ่งนะฮะ มันก็มีอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ที่เราใช้ที่ผมใช้นะก็คือ เขาเรียกว่า optimization versus เอ่อ constraint satisfaction นะครับ constraint satisfaction คือ โดเมนของปัญหาเนี่ยมี objective function ที่ชัดเจนครับ มันก็จะทำให้การแก้ปัญหามันง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวอันนี้เราจะได้มาทำกันครับคาบถัดไปนะ ปัญหาแบบมี constraint กับปัญหาแบบไม่มี constraint คืออะไร เดี๋ยวเราจะ เราจะมาเรียนกันเนาะ ซึ่งซึ่งมันก็ความยากง่ายก็ต่างกันเยอะอยู่นะ อย่างเงี้ยฮะ free optimization constraint satisfaction constraint optimization เนี่ยค่อยว่ากันนะครับ แต่ผมจะไปเน้นที่ constraint optimization อ่าอันนี้ครับนักศึกษาจำคำนี้ไว้ แล้วตายไปนักศึกษาก็แก้ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไปพูดกันไม่ได้เว้ย จำคำนี้ไว้ แล้ว เฝ้ารอครับว่าจะมีคนแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับ ปัญหาให้ให้นักศึกษาไปอ่านการบ้านนะครับ ให้นักศึกษาไปหาหาคำนี้คำง่ายๆเลยครับ เอ็น พี problem อาจจะไม่สอนในจะไม่สอนในในในวิชานี้เพราะมันมันยากเกินไปมันยากเกินไปแต่ว่าให้คุณจำไว้ครับ มันคือปัญหาที่ โคตรแม่งเอ้ย ใช้คำนี้แล้วกัน โคตรยากเออโคตรยาก เขาเรียก เอ็น พี นะฮะปัญหา เอ็น พี ซึ่งปัญหา เอ็น พี มันก็จะมีหลายอย่างครับที่ที่เราจะ ที่เราจะ define มันมานะครับ แต่ว่ามันจะแบ่งคลาสตามนี้ฮะนักศึกษา นี่นี่มันจะมีตัวหนึ่งที่ที่นักศึกษาควรจะต้องรู้ บักอันนี้แหละที่ยากที่สุดนะฮะ เอ็น พี hard จำไว้นะฮะ เอ็น พี hard คือปัญหาที่ยากมากๆนะครับ เป็นปัญหาที่ challenge มากๆ ถ้าคุณแก้ได้คุณได้ตีพิมพ์ paper คุณมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเงี้ยก็เรียก เอ็น พี hard นะครับ มันก็มีทั้งปัญหาที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ P คือ problem อ่ะมันก็จะมี subset ตามนี้นะครับ อ่ะไม่สอนนะ แต่ว่าให้ให้ให้รู้คำนี้ไว้เพราะว่าใน paper มันจะมีคำนี้โผล่มานะครับ อ่าทีนี้เรามาดู สิ่งที่เราสนใจก็คือว่า evolutionary computing เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สอนไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่ามันเป็นไอเดียที่เอามาใช้ในการหาคำตอบโดยการใช้หลักการของ evolutionary นะครับ ซึ่ง ดีมากๆ อ้าว เห็นไหม คุ้นคุ้นไหมนี่ คุ้นคุ้นไหมตารางนี้นี่ คุ้นไหมครับ ออกข้อสอบเด้อ <laughs> evolution คืออะไร problem solving environment คืออะไร problem individual คืออะไร candidate fitness คืออะไร อ่าอันนี้เขาเรียกว่าการเปรียบเทียบนะครับ โลกแห่งความจริงกับโลกของปัญหามันเป็นยังไง ประวัติอ่ามันก็จะบอกว่าโอ้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าช่างหัวมันนะใครก็ไม่รู้นะครับ เป็นคนคิดนะหนึ่งเก้าหกสองเนี่ยมีคนคิดมาแล้วนะครับ เรื่องของ genetical and evolutionary search โอ้กี่ปีมาแล้วครับเนี่ย ห้าสิบปีถึงไหมห้าหกสิบปีแล้วนะครับผมพี่น้อง มีคนคิดงี้ตั้งหกสิบปีที่แล้วนะ แล้วมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันจะมีชื่อเท่ๆครับ อย่างเช่น evolutionary programming genetics algorithm evolutionary strategy นะฮะ evolutionary computing นะครับ แต่ว่าที่ผมสนใจคือตัวนี้เว้ย <laughs> อันนี้คือสายผม evolutionary algorithm ตรงนี้ จำไว้ด้วยก็ดีนะ ทีนี้ มันก็จะมีการแข่งขันครับ การแข่งขันในการแก้ปัญหา ซึ่งซึ่ง paper ผมนี่แหละ ส่งไปในเรื่องพวกนี้นะครับ นี่ฮะ อย่างเช่นการแข่งขัน ที่ชื่อว่า GECCO ฮะ Genetics and Evolutionary Computation Conference นะฮะ หรือที่ผมส่ง ผมส่งอันนี้ Conference on Evolutionary Computation นะฮะ ก็คือ ซึ่งตัวนี้จะจัดที่ Congress on Evolutionary Computation ย่อมาจาก ซี อี ซี Paper ผมคืออันนี้นะฮะ paper แรกที่ส่งไปคือ ซี อี ซี ฮะ ถูก reject <laughs> ถูก reject ครับบอกโอ้โคตรยากมากเลยนะฮะตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งเอง ส่งไปตอนเรียนปีหนึ่งปอเอกนะฮะ ถูก reject ไปไม่เป็นเลยครับ เออกว่าจะกว่าจะ โอ้กว่าจะเขียนเป็นก็นานเลยครับ หลายปีนะฮะ แต่ก็ทำได้ละ ผ่านมาแล้วนะครับ อ่าเนี่ยฮะ อย่าง ซี อี ซี เริ่มต้นตั้งแต่ปีประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ ปัจจุบันก็ก็ยังก็ยังแข่งกันอยู่นะ โอเค paper ก็มหาศาลครับเต็มไปหมด อ่ะ ดูอีกนิดนึง อาจจะจบละ หลักการทาง biology ครับ ใช้ความรู้ของใครครับ ของใครนะจำได้ไหม
ไปอุ่น
หลักการวิวัฒนาการของใครฮะ ชื่อว่าอะไรเอาจำอีกทีนึง ดา
ดา
ดาวิน ดาวิน ทฤษฎีของดาวินนะครับ ทฤษฎีวิวัฒนาการของดาวินนะครับ
ดาวินีดาวินี
อ่าเขาเรียก Darwinian ใช่ เป็นศาสตร์ ศาสตร์ของอะไร เนี่ยฮะ ศาสตร์ของอะไรครับ survival of the fittest ทำได้เนาะ ผู้แข็งแกร่งถึงอยู่รอดนะครับ โอ้ สุดยอดเลยอาจารย์ เอ้ยแปลว่าผมสอนถูกเนี่ย สอนเหมือนหนังสือเขาเลย โอเคนะ
Survival
อ่ะ สิ่ง สิ่งที่มัน สิ่งที่มันทำให้เรื่องพวกนี้มันเติบโตขึ้นมันคือตัวนี้เว้ยนักศึกษา ผมเพิ่งเห็น ใช่ ผมเห็นด้วยครับ เนี่ยฮะ นักศึกษาจำคำนี้ไว้ครับ adaptive landscape ฮะ ให้จำคำนี้ไว้ adaptive ฮะ ต้องปรับปรุงเสมอ ปรับปรุงตัวเอง ถึงผมไม่เชื่อเรื่องการวิวัฒนาการนะ แต่ผมเชื่อเรื่องการปรับปรุงตัวเองเว้ย เออ คุณต้องปรับตลอดเวลาครับ ปรับไปห่วย ปรับไปดีไม่รู้อะแต่คุณต้องปรับตลอดเวลาครับเขาเรียกการปรับตัวฮะ ยกตัวอย่าง การพิมพ์ดีดของผมอะ การพิมพ์ดีดของผมอะ ผมเปลี่ยน layout ตลอดเวลาเลยนะ เพื่อผมจะหาว่าอันไหนเหมาะสมกับผมที่สุด ผมพิมพ์ได้ร้อยกว่า พิมพ์โชว์เลย พิมพ์โชว์ พิมพ์โชว์นักศึกษาเลย
ช่วยกันจะ
ผมเปลี่ยนมาสิบ layout แล้ว <laughs> เปลี่ยนวิธีพิมพ์มาสิบแบบแล้วครับ ผมเคยวิ่งไปจนถึงหนึ่งร้อยอะ พิมพ์พิมพ์ความเร็วผมเนี่ย เล่าให้ฟัง เอ่อ ดูไงวะ stat เนี่ย นะฮะ อย่างเงี้ย ผมเคยวิ่งไปถึงหนึ่งร้อยแล้วฮะ แล้วผมรู้สึก เอ๊ะ เจ็บมือว่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนท่าดีกว่า ก็วิ่งกลับมาพิมพ์สี่สิบใหม่อย่างเงี้ย ผมเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนตลอดนะครับ แล้วก็ไปแข่งกับคนอื่นอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยระดับโลกเงี้ยฮะ ผมก็พยายามแข่งกับเขาฮะอย่างเงี้ยผมได้ที่หกของโลกของโลกนะครับนี่ อาจารย์ Patchara ได้ที่หกของโลกนะนี่ จำไว้ ทำทุกวัน พิมพ์ตั้งแต่สามสิบอ่ะ ยี่สิบ word อะไรเงี้ย ฝึกทุกวันครับแล้วเปลี่ยน layout ทุกทุกเทอมแต่ละเทอมผมจะพิมพ์คนละแบบเพราะว่าผมต่อให้นักศึกษา นักศึกษาก็เริ่มพิมพ์ผมก็เริ่มพิมพ์เหมือนกันผมก็เปลี่ยน layout ใหม่พิมพ์แบบใหม่ พิมพ์พิมพ์พิมพ์แข่งกันไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไง เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบอกโอ้ยอาจารย์ Patchara พิมพ์ได้ร้อย เออผมกลับไปพิมพ์ ต่ำๆก็ได้แต่เปลี่ยนเขาเรียก adaptive หา solution ที่เหมาะกับผมมากที่สุดนะ อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นคลิปลับนะเราพิมพ์มั่ว <laughs> เราพิมพ์ได้ฮะเราพิมพ์ได้อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยผมก็ฝึกพิมพ์ใหม่แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้แบบ layout ใหม่นะครับก็จะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกบ้างแต่พิมพ์ทุกวันนะ เอาเอาเอาแล้ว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 ไปเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขินเขิน เอาใหม่เอาใหม่ ช้าช้าช้า ช้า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  เดี๋ยวพิมพ์ไม่ดูนะนี่ adaptive ฮะ
ทิ้งตัวเล็กนี่แหละ
ทำทุกวัน ไม่มีไม่ทำก่อนนอนก่อนกินข้าวก่อนมาสอนก็ทำ
ที่สุดเลย
ทำทุกวันนะ ก็ไม่เห็นมือจะขาดนะก็ไม่เห็นผมจะเสียชีวิตนะก็ก็ยังพิมพ์ได้อยู่นะแถมพิมพ์ได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ นะสู้ไว้ โอ้ย
เขียวขึ้นมาก็ได้จังหวะนี้อีเขียว
เด็กเกนะครับเรียว
เอาคุณว่าผมจะชนะไหม
เย็ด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 
ผมต่อให้เฉยผมทำตอนไหนก็ได้ เอาบ่ได้ไหม
เย็ดเย็ดโอ้โหมาเป็นหลักสอง
นี่นำได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบกว่าใช่ไหมฮะเจ็ดสิบเจ็ด
สนามคนไทยแล้วเนี่ย
จากร้อยนะจากร้อยผม ผม adaptive ตัวเองให้เหี้ยลงนะฮะต่ำลงมาฮะ
มันเงียบ
แต่เพื่อเพื่ออะไร
เฮียลูก
อย่างเช่นผมบอกว่าได้หนึ่งร้อยแต่เจ็บมือเว้ยแต่ผมลองลองเอาเจ็ดสิบ แต่ว่าผมไม่เจ็บมือผมไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยอันนี้คือ optimization ของผมเองนะ เป็นโจทย์เขาเรียกกัน adaptive นะครับ
อะไรย้อนเลย
ซึ่ง ซึ่งการทำให้เหี้ยลง ผมบอกก่อนนะ ไอเดียสไลด์เมื่อกี้บอกเอาแต่คนดีใช่ไหม แต่ไอเดียผมคนละแบบนะ ไอเดียผมคือคนเหี้ยผมก็เอาครับ อย่างเช่นคุณไปเจอปัญหาโหดๆชื่อว่า multimodal อย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นคนดีคุณไปไม่เป็นนะผมบอกเลยนะคุณต้องเลวบ้างดีบ้างนะครับผสมผสมกันไปนะ อย่าง unimodal อ่ะโอเคคนดี มันก็จะไปหาคนดีอย่างเดียวอ่ะแต่ multimodal มันอีกแบบเดี๋ยวจะไปมาเรียนพวกนี้กันนะฮะเอานักศึกษาจำจำจำหน่อยคำนี้สำคัญนะฮะ multimodal นะฮะอีกตัวหนึ่ง unimodal อ่ะอีกคำหนึ่งครับ local optimum อ่านี่ก็คือดีที่สุดในใน ในไทยในบ้านนอก <laughs> เขาใช้คำว่าอะไรวะ เอออยู่บ้านนอกอ่ะเราเก่งสุดในอยู่บ้านนอกอ่ะแต่มันมีคนเก่งกว่านั้นครับเก่งสุดเขาเรียกว่าอะไรฮะ global optimum อ่ามันจะมีแบบพวกที่อยู่บ้านนอกที่คิดว่าตัวเองเก่งนะฮะ แต่เก่งแค่ในในในบ้านนอกอ่ะแต่จริงๆใน global มันยังมีคนที่เก่งกว่า ยกตัวอย่างรูปนี้ อ่ะคำถาม จุดไหนคือจุดที่สูงที่สุดครับ อ่าถ้าคุณมองด้วยตาก็ยอดเขานี่ครับอาจารย์ใช่ไหม มันมองด้วยตาได้เนาะ genetics นะครับอ่าเขาก็จะพูดเรื่องการเปลี่ยนยีนการ allele อะไรไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะ จริงจังบุจริงจังเกินนะครับนี่จีโนมอ่ะจำได้เนาะจีโนมนะฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยเรื่องพวกนี้นะขอโทษด้วยนะฮะ อ่าคำนี้จำได้ไหมฮะคำนี้คืออะไรครับ crossing over ผมใช้คำผิดหรอวะ ผมใช้คำว่า cross over นะฮะแต่อันนี้เขาบอก crossing over ไม่เป็นไร เนี่ยฮะ ไหนเนาะ put it together นะฮะ การผสมพันธุ์นะครับ ทำไมต้องใช้ โอ้ดีมากเลยอะ ถ้าอ่านออกนะ <laughs> อ่าอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เขาหาว่าจะใช้ยังไงให้มันมันได้สะพานที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย โดยประหยัดที่สุดสมมติสมมติ อย่างนี้อาจจะไม่ดีก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าทำแบบนี้อาจจะดีก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ไอเนี้ยไอไอซ้ายมือเนี่ยคือคือคนคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดฮะ แต่อันนี้คือ genetic algorithm คิดมาครับว่าแบบนี้ดีกว่า อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวผมไปย่อยให้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปย่อยแล้วก็เอาแต่ละบทมาสอน cap มา recap สั้นๆนะครับให้นักศึกษาเรียนกันดีกว่าเนาะเพราะว่า แต่ถ้าอ่านได้อะจะดีมากเลยนะคือผมเห็นแล้วแบบโอ้ยดีอ่ะ ผมเรียนแปดปีอ่ะ แต่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบเลยจบเลยครับ จำได้ไหมนี่จำได้ไหมนี่ จำรูปนี้ได้ไหมนี่ อ่าคล้ายๆกันนะฮะรูปเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกัน แปลว่าสอนถูกโอเคผ่านได้ โอเคครับก็ยังไงใครว่างๆก็เอาหนังสือไปดูได้นะ ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแต่มันอาจจะอ่าน คือถ้ามันเป็นภาษาไทยคงจะดีใช่ไหม งั้นผมต้องไปเขียนภาษาไทยแล้วนะครับ ไปทำเป็นของตัวเองเลย เพราะว่าเสียเปรียบนะคนไทยไม่ได้เรียนเรื่องนี้ผมคิดว่า เสียเปรียบเยอะครับเสียเปรียบเมืองนอกเยอะครับ มหาลัยอื่นเขาก็ไม่สอน <laughs> ผมดูแล้วก็มีแค่ผมนี่แหละเป็นบ้ามาสอนเนี่ย โอเคครับขอบคุณมากฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปอื่นนะครับ